ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธงราศีช่วงนี้ ชาวราศีกันย์รอยต่อชะตา ร้ายกลายเป็นดี ชาวราศีกันย์ช่วงนี้เป็นรอยต่อของชะตา จุดเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี ไปดูค่ะว่าหมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีกันย์เอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีกันย์พยากรณ์ระหว่างวันที่ 16-30 เมษายน 2567 ชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวราหู จรเล็งชะตา ตั้งแต่ 17 ตุลาคมปีที่แล้ว ถึงพฤษภาคมปี 2568 เงาของกรรมเก่าทำให้เกิดทุกข์ มีปัญหาทั้งเรื่องครอบครัว คนรัก งาน ประกอบกับดาวพฤหัสบดี คือบุญกุศล คุณความดี จรเป็นมรณะ ตั้งแต่ 19 เมษายนปีที่แล้ว ถึง 30 เมษายนปีนี้ แล้วเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมา ดาวหลายดวง โคจรเข้าเรือนอริ ศัตรูปัญหา เป็นจุดที่ไม่มีตัวช่วย ถ้าชาวราศีกันย์ไม่อยู่ในกระแสบุญ จะเจอเรื่องหนักสารพัน คุณต้องมีกำลังใจ ตามมุมมองของดวงชะตา หลังเดือนเมษายน คุณกำลังจะพ้นเคราะห์ประมาณครึ่งหนึ่ง เป็นรอยต่อของดาวอาทิตย์ จรเข้าเรือนมรณะ ไปร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในมุมอับ หลัง 13 เมษายนที่ผ่านมา แปลว่า ดาวอาทิตย์มาทำให้แสงสว่างวาบขึ้นมา บุญกุศลที่เคยทำ เริ่มมาหนุนนำเกื้อกูล แล้ว 30 เมษายนนี้ ดาวพฤหัสบดี จรเข้าเรือนสุภะ ช่วยเราได้เต็มที่ ถึงจะมีดาวราหู ถึงจะมีดาวเสาร์เป็นอริ เมื่อตัวช่วยมีกำลังแล้วจึงไม่น่ากลัว เป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี มงคลเสริมชะตา ไปไหว้พระทำบุญ เติมน้ำมันตะเกียง บริจาคค่าน้ำค่าไฟ ดวงชะตาจะได้ไหลลื่น หาโอกาสสรงน้ำพระ ไปที่ลานเทพวัดเจ้าอาม ได้จัดให้มีการสรงน้ำพระ ตลอดเดือนเมษายน น้ำอบสำหรับสรงน้ำพระ ควรเป็นน้ำอบศักดิ์สิทธิ์ น้ำอบคันธมาศ ปรุงตามตำรับโบราณ ใช้น้ำอบผสมน้ำ สรงน้ำพระที่บ้าน ทำความสะอาดพระ แล้วสรงน้ำอบน้ำปรุงที่ว่านี้ และควรจะใช้น้ำอบผสมน้ำล้างหน้าอาบตัว เพื่อล้างอัปมงคล เสริมบุญราศี หาแหวนมหาเทพแขวนคอ พระกริ่ง หรือพระชัยวัฒน์ติดตัว เหรียญเทพพระราหูทรงครุฑ ด้านหลังดวงดี เป็นกำลังสำคัญประสิทธิ สีพึ่งฟันธง พระหริหระ สีปากจะได้เป็นมงคล ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ